เพราะอะไร ทำไมค่าแอด ถึงโคตรแพงครับทุกคน ครับ วันนี้ผมจะมาบอกหมดเปลือกว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไรนะครับ รวมไปถึง วิธีการแก้ วันนี้ใครฟังก็มีประโยชน์แน่นอนนะครับ ไปไปเริ่มกันเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเค ทำไมค่าแอดถึงโคตรแพงนะครับ เพื่อนๆต้องเจอปัญหานี้อย่างแน่นอน นะครับ สาเหตุมันก็ มีหลากหลายสาเหตุ แต่ผมจะแบ่งเป็นสองอย่าง หนึ่งก็คือ แก้ไข ได้ สองคือแก้ไข ไม่ได้เลยนะครับ วันนี้เรามาดูอันแรกก่อนก็คือไอ้แก้ไขไม่ได้ก่อนนะครับเราจะได้รับรู้ไว้นะครับ ปัญหาที่แก้ไขไม่ได้เลยนะครับก็คือความต้องการของสินค้านะครับ วันนี้นะครับ ถ้าเราจะยิงแอดนะครับผมยกตัวอย่างนะครับขายเสื้อกันหนาวนะครับ ในหน้าร้อน นะครับ กับขายเสื้อกันหนาว ในหน้าหนาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆก็จะรู้อยู่แน่แล้วแหละว่า มันก็ต้องขายในฤดูหนาวถึงจะขายได้ดีใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เราอาจจะยิงแอด ขายเสื้อกันหนาวในหน้าร้อนได้บ้าง นะครับ แต่นะครับ ต่อให้เรานะครับจะยิงวันละพันบาทเลยนะครับ คนก็ยังให้ความสนใจ น้อย กว่าอยู่ดีนะครับ และคนทักไลค์เม้นแชร์ก็น้อยไปตามกันนะครับ ทำให้ค่าแอดนะครับก็สูงขึ้นไปโดยปริยายนะครับ เป็นเพราะว่านะครับ คนสนใจน้อยนะครับแล้ว Facebook Ad เขาไม่รู้ว่าเราขาดทุนหรือกำไร นะครับหน้าที่เขาคือโปรโมทอย่างเดียว นะครับ ก็ตรงนี้ก็ เป็นอะไรที่เราแก้ไขไม่ได้เนาะแต่นะครับสำหรับบางอย่าง เช่นอาหารเสริมอะไรพวกนี้อันเนี้ยอาจจะไม่ได้กระทบเท่าไหร่ อาจจะไม่ได้กระทบเท่ากับพวกขายเสื้อผ้าตามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยสินค้าที่ตามฤดูกาลน่ะจะกระทบเยอะมากนะครับ ก็ไปดูข้อต่อไปนะครับอันนี้คือแก้ไม่ได้นะผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนะครับ คราวนี้มาสู่ในข้อที่แก้ได้บ้างนะครับ ปัญหาที่เราสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ คุณไม่ได้วิเคราะห์ กลุ่มเป้าหมายที่เหมาะสมกับธุรกิจและสินค้าของคุณเอง นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับ เวลาใส่กลุ่มเป้าหมายใช่ไหมครับ เราขายเสื้อผ้า เราก็จะใส่กลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าทั้งหมด เราขายประกันนะครับ ผมขายประกันอยู่นะครับ ก็ใส่กลุ่มเป้าหมายเกี่ยวกับประกันทั้งหมดเลยนะครับ คุณขายบ้านนะครับ เพื่อนขายบ้านนะครับ ก็ใส่กลุ่มเป้าหมายเกี่ยวกับบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นแบบนี้อยู่คือคิดผิดอย่างแรงนะครับ เพราะอะไรไปดูกันนะครับ คนขายประกัน หนึ่งพัน คนนะครับ ยิงแอดใช้กลุ่มเป้าหมายเดียวกันทั้งหมดนะครับ สิ่งที่จะตามขึ้นมานะครับ คุณดูรูปภาพนะครับ เพื่อลองดูรูปภาพนะครับ คนลุมกันนะครับ กลุ่มเป้าหมายเดียวนะครับ มันก็แย่งลูกค้านะฮะ แล้วลูกค้ามีเท่าไหร่ demand supply นะครับ ค่าแอดมันก็เลย กระจายครับ ลูกค้าก็กระจายถ้าคนนี้ที ถ้าคนนู้นที ถ้าคนคนนี้ที แล้วสินค้าบางอย่างนะครับ มันไม่ใช่ว่าทักแล้วซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีในข้อต่อไปนะครับ มันก็ต้องมีกลไกทางการตลาดหรือกลไกในการ อ่า retarget อีกนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละ นะครับ พอลุมไปนะครับ มันก็เลยทำให้ค่าแอดแพงครับ แย่งกัน Facebook Mark Zuckerberg ก็อิ่มเลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราแย่งกันไงครับ เราแย่งกันใช้กลุ่มเป้าหมายเดียวครับ เราไม่ได้วิเคราะห์ไงครับ เราไม่ได้วิเคราะห์เลยนะ วิธีแก้ นะครับ คือเราต้องวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนะครับ ตามธุรกิจหรือตามสินค้านะครับ มันจะทำให้เราเนี่ย ยิงกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ซ้ำกับคนอื่น หรือซ้ำก็น้อยมาก หรือคนอื่นคิดไม่ถึง นะครับ คำถามสุดยอดเคล็ดลับเลยนะครับ เพื่อนๆลองฟังแล้วก็ ลองตอบตัวเองเนาะลองตอบในธุรกิจในสินค้าของตนเอง นะครับ เอาสินค้าของตนเองมาแล้วก็ลองตอบดูนะครับ หนึ่งนะครับ ธุรกิจของเราคืออะไร นะครับ สินค้าเราคืออะไร นะครับ อ่าผมว่าใครๆก็ตอบได้นะข้อนี้เนาะถ้าตอบไม่ได้นี่คือช่วยไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้ธุรกิจท่านนะครับ สอง แล้วธุรกิจของเพื่อนๆ สินค้าของเพื่อนๆ ใครที่มีโอกาสซื้อหรือเหมาะสมกับใคร กลุ่มเป้าหมาย ลูกค้าหน้าตาจะเป็นแบบไหน อันนี้เราก็ต้องตอบนะฮะ อย่างอ่ะยกอย่างเนาะ ผมขายกระดิ่งไลฟ์สดนะฮะ ผมขายกระดิ่งไลฟ์สด คำถามคือนะครับ กระดิ่งไลฟ์สด มันก็จะต้องขายให้กับพวกแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหม คำถามแรกคือสินค้าผมคือกระดิ่งไลฟ์สด สินค้าสองคือ ผมต้องขายให้พวกแม่ค้าที่เขาไลฟ์ใช่ไหมครับ หรือพวกที่ทำยูทูบเบอร์ทำ TikTok ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ นั่นแหละคือกลุ่มเป้าหมายของผมละนะนะครับ คราวนี้ไอ้แม่ค้าไลฟ์สดเนี่ย มันใช้ชีวิตยังไง มันต้องซื้ออะไรบ้าง มันขับรถแบบไหน มันต้องซื้ออะไรบ้างเกี่ยวกับธุรกิจเขา เช่นแม่ค้าไลฟ์สดอาจจะต้องซื้อไอ้ราวแขวนผ้าไหมครับ ที่เขาแขวนกันสวยๆ เห็นไหม เราค่อยคิดคำเป็น keyword keyword ไปนะ อันนี้นี่คือแบบสุดยอดเคล็ดลับเลยนะครับ ไม่มีใครมาบอกคุณแบบนี้หรอกนะครับ แล้วค่อยคิดคำไปนะครับ ว่า เออแม่ค้าไลฟ์สดมันจะซื้ออะไรเกี่ยวกับธุรกิจบริการของมันบ้างนะครับ ก็นั่นแหละครับ เราจึงจะได้กลุ่มเป้าหมายที่แท้จริง ไม่ใช่เอาแต่ขายประกันก็ประกัน ขายเสื้อผ้าก็เสื้อผ้านะครับ เราต้องถ้าเราคิดได้แบบนี้นะครับ ไม่ทำให้เรายิงกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ซ้ำคนอื่นเลยนะครับ ยิงกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ซ้ำคนอื่น โอกาสเจอลูกค้าก็จะเยอะนะครับ โอกาสแอดถูกก็จะมีเยอะนะครับ ผมยกตัวอย่างต่อนิดนึงนะครับ มันมีเอ่อนักเรียนคนหนึ่งนะครับ เขาขายเอ่อกระถางนะครับ เขาก็ยิงไปนะครับ พอได้แนวทางนี้ที่ที่ผมบอกนะครับ เขาก็ลองดูนะ ปรากฏว่าเขาไปปังกับคำว่าอาหารหมาครับ เพราะว่ากระถางอ่ะมันจะต้องให้คนที่มีบ้าน ให้คนที่เขาชอบตกแต่งบ้านอะไรพวกนี้ มันก็สามารถที่จะทดลองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะครับ อ่ะ คราวนี้ เมื่อกี้ปัญหาข้อที่หนึ่งนะครับ ปัญหาข้อที่สองคือ เราใช้ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย ยังไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ กลุ่มเป้าหมายของ Facebook มีอยู่สามกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งคือ Core Audience นะครับ อันนี้คือยิงหาลูกค้าใหม่โดยใส่กลุ่มเป้าหมายนะครับ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในช่องนะ สองคือกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับ เรายิงหาคนที่เคยทักเรานะครับ อาจจะเคยทักเมื่อวานวันนี้ยิงซ้ำนะครับ คนที่เคยมีส่วนร่วมเพื่อใช้ในการ retarget นะครับ retarget สินค้านั้นๆนะครับ สามก็คือ look alike นะครับ look alike คือการยิงหาลูกค้าใหม่ที่ดีที่สุด เพราะว่าเขาใช้ข้อมูลจากลูกค้าเดิมมาเป็นสารตั้งต้นนะครับ แล้วก็ไปหาลูกค้าใหม่ที่มีลักษณะเหมือนสารตั้งต้นนี้นะครับ เช่นไปหาลูกค้าใหม่ที่สนใจกระดิ่งนะครับ มันก็จะทำให้ค่าแอดเราถูกลงอีกนะครับ ถ้าเราใช้ประสิทธิภาพของสามกลุ่มเป้าหมายนี้แล้วก็เชื่อว่าจะดีขึ้นนะครับ แต่นะครับการที่จะใช้ลุคอะไรนะฮะ จะต้องมีข้อมูลคนเคยไลค์เมนแชร์ทักเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน นะครับ มันจะทำให้การตั้งค่าเนี่ยครับแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนนี้เนาะวิธีการแก้ไขนะครับ คราวนี้ข้อที่สามนะครับ เพื่อนๆขาดการวิเคราะห์สินค้า และการประยุกต์ใช้การยิงแอดโฆษณานะครับ อ่ะ ถามต่อนะครับ ผมขายกระดิ่งเนี่ยจำเป็นต้องสร้างภาพลักษณ์ไหมครับจำเป็นต้องสร้างความน่าเชื่อถือไหมนะครับ มันก็ไม่จำเป็นเนาะนะครับ แต่นะครับ ถ้าผมขายประกัน เพื่อนๆว่าจำเป็นไหมครับ กับการที่เราต้องสร้างความน่าเชื่อถือ มันโคตรจำเป็นเลยนะครับ โดยเฉพาะสินค้าที่ราคาแพงๆนะฮะ โดยเฉพาะสกินแคร์อาหารเสริมเครื่องสำอางอะไรต่างๆ รวมถึงบ้านที่ดินนะครับ ร้านค้าหรือขายอาหารอะไรพวกนี้นะครับ มันจำเป็นที่จะต้องทำให้ลูกค้าเขาเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเกิดความอยาก ให้ได้นะครับ ไอ้จนเกิดความอยาก ไอ้ตรงนี้จะต้องอยู่ที่คอนเทนต์ละ ไปทำคอนเทนต์ วางแผนการทำคอนเทนต์ แต่การทำให้อยากคือการยิง retarget ซ้ำไปนะครับ อันเนี้ย คุณขาดการวิเคราะห์สินค้านะครับ บางสินค้าราคาถูก ไม่จำเป็นต้องสร้างความน่าเชื่อถือเห็น เห็นครั้งเดียวตัดสินใจซื้อได้เลยก็มี แต่บางสินค้าราคาแพง ต้องใช้ เวลาในการตัดสินใจ บางทีเขาอาจจะ กดไลค์แต่เขาสนใจแหละ แต่ตังค์ยังไม่พร้อม ยังไม่ถึงสิ้นเดือน อ่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเขาจะซื้อแหละ แต่เขาดูเพจนิดนึงว่าภาพลักษณ์เป็นไงบ้างนะครับ นี่แหละมันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่าง คราวนี้ถ้าเราไม่ได้วิเคราะห์สินค้าเรา เรายิงไปนะครับ เราไม่ได้ retarget เลย เราไม่ได้อะไรเลยนะครับ มันก็จะเสียเปล่านะครับ ทำให้ ค่า ad น่ะแพงอยู่แล้วนะครับ แพงขึ้นไปอีกก็คือเราใช้ประโยชน์อย่างไม่คุ้มค่า นะ การยิงการประยุกต์ใช้ก็คือ เรามีการวางแผน step retarget ไหม นะ ถ้าเราไม่มีเนี่ย โอกาสในการที่ลูกค้าจะซื้อของเราเนี่ย ทั้งๆที่เราก็เสียค่ายิงแอดไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีน้อย นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยฟังคลิปผมหลายๆคลิป ก็จะรู้ว่าการที่คนคนหนึ่งจะตัดสินใจซื้อสินค้านี้เพียงครั้งเดียว เป็นไปได้น้อยมากนะครับ ถึงแม้สินค้านี้จะราคาไม่ได้แพงมาก แต่เขาก็ต้องการเห็นซ้ำๆ อย่างเช่น เพอริเพจตัวนี้กว่าผมจะตัดสินใจซื้อนะ ก็ดูคลิปเขาหลายตัวเหมือนกันนะครับ ถึงจะตัดสินใจทั้งๆที่ราคาก็ สามสี่ร้อย แล้วลองคิดดูอะ บางสินค้าเป็นแสนเป็นล้าน โอ้ บางคนดูเป็นเดือนนะครับ เพราะเขาต้องคิดแล้วคิดเล่าอะนะครับ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะ คราวนี้หน้าที่ของเพื่อนๆคือกลับไปดูต้นตอของปัญหาว่าตรงกับข้อใด จากนั้นลองนำแนวทางที่ผมบอกไปปรับใช้ หรือลอง เลื่อนดูวิดีโอ ย้อนหลังดูหลายๆวิดีโอก็ได้นะครับ เพื่อจะได้เห็นแนวทางนะครับ ในการประยุกต์ธุรกิจนะครับ หลายคนนะครับ ยิงแอดยังไงนะครับ ก็ไม่ปังนะครับ เพราะเราไม่ได้ เขาไม่ได้สอนให้เราวิเคราะห์ธุรกิจ นะครับ เขาไม่ได้สอนเวลาแอดแพงแก้ปัญหายังไง เขาไม่ได้สอนเลย นะครับ วันนี้นะครับ อ่า นิดนึงนะครับ ใครที่ยิงแอดแล้วยังแพงนะครับ ผมขาย อีบุ๊ก นะครับ เป็น อีบุ๊ก นะครับ ค่าแอดแพงแก้ด้วยเล่มนี้นะครับ เล่มนี้จะเป็นแผนที่นำทางนะครับ ให้เพื่อนๆยิงแอดโฆษณาอย่างเข้าใจตั้งแต่พื้นฐานไปถึงขั้นสูงนะครับ และผมก็เข้าใจว่าการยิงแอดมันก็บางทีอ่านละยังงงเนี่ย อ่านละยังงงหลายคนซื้อคอร์สมาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมจึงฟรีนะครับ บริการให้คำปรึกษานะครับ ผ่าน Google Meet เลยนะครับ เปิดไอตัวจัดการโฆษณามาดูเลยนะครับ ผมจะช่วยวิเคราะห์ทุกอย่างเลยนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ราคาเนี่ย จริงๆการบริการเนี่ยมันประเมินมูลค่าไม่ได้นะครับ บางทีไอเดียผมแค่ไอเดียเดียวเนี่ยทำให้เพื่อนๆประหยัดเงินทำธุรกิจไปเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับ แต่นะครับผมก็ไม่ได้อยากจะเอ่อต้องการอะไรมากมายนะครับ ก็ขอเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ อีบุ๊กนี้นะครับ และนะครับ ใครที่ทำธุรกิจอยู่นะครับ อยากได้ที่ปรึกษานะครับ แล้วเห็นคลิปของผมแล้วนะครับ รู้สึกว่าชื่นชอบก็ดี หรือรู้สึกว่าเออเข้าใจก็ดีนะ อยากได้ที่ปรึกษาในการวางแผนการตลาดและการยิงแอดโฆษณาเฉพาะธุรกิจของเพื่อนๆโดยตรงนะครับ ผมจะนำเพื่อนๆนะครับ คิดแต่ละช็อตช็อตช็อตนะครับ แล้วช่วยกันนะครับวางแผนนะครับ ในการวางแผนการตลาดบวกกับการยิงแอดนะครับ และผมก็จะให้หนังสือ อีบุ๊กตัวนี้ไปด้วยนะครับ โดยผมจะให้บริการนะครับ ใน Google Meet เหมือนกันนะครับ ผมรับวันละหนึ่งท่านนะครับ จองคิวอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็หลังจากที่คุยกันแล้วไปครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าอยากสงสัยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมีการบ้านอะไรให้นะครับ เดือนหนึ่งแล้วก็นัด request นะครับ หรือร้อนใจละอยากอาทิตย์สองอาทิตย์ก็แล้วแต่นะครับ สามารถรับบริการได้ตลอดนะครับ ได้ตลอดนะครับ บริการนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ บริการนี้จะทำให้เพื่อนๆประหยัดเงินประหยัดเวลานะครับ ในการทำการตลาดทันทีนะครับ ขอบคุณครับผม